เมื่อคุณอายุมากขึ้น ควรลดละเลิก 6 สิ่งนี้ได้แล้ว 1. เลิกแคร์ว่าคนอื่นจะคิดถึงคุณยังไง เพราะหน้ากากและหัวโขนจะยังคงอยู่กับคุณอีกไม่ถึง10 ปีหรอก หัดปล่อยวางและลดตัวตนของคุณลงบ้าง กลับไปหาเพื่อนที่ดีเพื่อนที่จริงใจกับคุณจริง ๆ และถอยออกห่างจากคนที่ไม่จริงใจ หรือคนที่หาผลประโยชน์จากตัวคุณจะดีกว่า 2. เลิกกังวลถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เช่น ถุงใต้ตา รอยตีนกา หรือรอยย่นทั้งหลาย ริ้วรอยเหล่านี้เป็นตัวบอกถึงประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมา คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงความแก่ได้ แต่จงภูมิใจยอมรับ และจงแก่อย่างสง่า ชราอย่างมีความสุขจะดีกว่า 3. หยุดการเล่นอินเทอร์เน็ตที่มากเกินไป คุณควรเริ่มทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน และมีคุณค่าได้แล้ว ดีกว่าเสียเวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์ก เว้นแต่ว่าคุณใช้ในการติดต่อเพื่อนฝูง หรือหาข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ การเล่นโซเชียลเล่นได้แต่ต้องจำกัดเวลา และดูแลคู่ชีวิตดูแลลูกของคุณให้มากขึ้น เพราะเขาเป็นคนที่หวังดีกับคุณเต็มร้อย โดยไม่มีเงื่อนไข 4. ลดการทำงานหนักได้แล้ว ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนอายุ 50 แล้ว ถ้ายังไม่ขึ้นเป็นระดับผู้บริหารแสดงว่า คุณไม่อยู่ในสายตาเจ้านายเท่าไหร่ ดังนั้นอย่าเสียพลังงานชีวิตไปกับการทำงานหนักอีกเลย ใช้เวลาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นจะดีกว่า จัดสรรเวลาให้กับครอบครัวและสุขภาพตัวคุณเองบ้าง 5. หยุดนึกถึงความล้มเหลวในอดีต เพราะการคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆที่ผ่านมา จะทำให้ความสุขที่คุณควรจะได้รับในปัจจุบันหายไป จงคิดเสมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ แต่ลงมือทำเสมือนว่าคุณจะมีอายุยืนยาวได้ถึง 80 ปี 6. หยุดปิดกั้นหัวใจตัวเองที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพลาดหลายอย่างไป เพราะปิดใจตัวเอง แค่ลองเปิดใจและเรียนรู้ คุณจะพบว่าโลกมันกว้างกว่าที่คุณคิด เพราะอายุขึ้นเลข 5 ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ลองคบกับเด็กรุ่นใหม่บ้าง จะได้เข้าใจสังคมปัจจุบันมากขึ้น